ท่านอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยท่านก็เป็นห่วงนะครับ ไม่อยาก เห็นคนที่ พกพาอาวุธปืนไปแล้วไปใช้ก่อเหตุ
ค่ะ
อาจจะไปอารมณ์ร้อนหุนหันพลันแล่นนะแล้วก็ ใช้อาวุธปืน ก่อเหตุหรือ อื่นๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ก็ก็อยากให้ใช้ปกป้องชีวิตและทรัพย์สินไว้ที่บ้านนะครับ
อืม
เพราะว่าส่วนใหญ่ทรัพย์สินเราก็จะอยู่ที่บ้านถูกไหมฮะ
ค่ะ
ไอ้ที่เอาไปติดตัวอะไรไปก็มีบ้างมันไม่จำเป็นถึงขนาดนั้นนะครับ
อืม
แล้วก็จะเป็นการเพิ่มมาตรการในเรื่องของการที่จะเข้มงวด
ค่ะ
ในการตรวจจับผู้ที่ มีอาวุธปืนผิดกฎหมาย
อืม
แล้วพาไปเพื่อไปใช้ในการก่อเหตุหรืออะไรเงี้ยได้ง่ายขึ้น
ค่ะ
เพราะว่าต่อไปนี้ถ้า พบคนพกพาอาวุธปืนเนี่ยก็แสดงว่าผิดกฎหมายหมดนะฮะ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่บ้านเมืองก็สามารถที่จะ ดำเนินการจับกุมได้เลยไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้องไปตรวจพิสูจน์อะไรเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ในทั่วประเทศที่ว่าเนี่ยเรามีนัยยะหมายถึงเจ็ดสิบหกจังหวัดนะครับ
ค่ะ
ไม่ไม่รวมกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นอำนาจของท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่าน เป็นผู้พิจารณาอนุญาตนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในขณะเดียวกันผู้ผบตรเนี่ย ท่านมีอำนาจมากอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าการพิจารณาอนุญาตให้คนพกพาอาวุธปืนไปทั่วราชอาณาจักรได้ อันนี้ซึ่งซึ่งทางกระทรวงมหาดไทยก็ จะ ได้ประสานขอความร่วมมือนะครับให้ท่านพิจารณา
อืม
แนวทางที่ท่านมทหนึ่งท่านได้กรุณามอบให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดเจ็ดสิบหกจังหวัดแล้วนะครับ
ค่ะ
ท่านเห็นด้วยก็ก็ก็ท่านก็จะคงจะ สั่งการผู้ใต้บังคับบัญชาท่านเป็นนโยบายต่อไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ทีนี้ถ้าบอกว่าต่อไปนี้ใครที่พกปืนถ้าเกิดไม่ใช่เจ้าหน้าที่นะ ก็ถือว่าผิดหมดเนี่ย
ครับ
อันนี้เริ่มหรือยังคะ หรือว่าจะมีแนวทางใช้ได้ประมาณเมื่อไหร่คะ
ก็จริงๆตอนนี้เราเริ่มแล้วนะครับแต่ว่าทีนี้ว่าใบพกพาอาวุธปืนเก่าเนี่ย
เริ่มแล้วค่ะ ค่ะ
มันมีบางรายอาจจะยังไม่หมดอายุนะ
ค่ะ
ช่วงช่วงระหว่างนี้ก็ ช่วงเปลี่ยนผ่านเนี่ยก็ต้องต้องใช้การตรวจสอบนะเอกสารหลักฐานอะไรนิดหน่อยนะของ
ค่ะ ค่ะ
ของคนที่พกอาวุธปืนนะครับ
อืม
แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยนะครับ ผมผมเข้าใจว่า ใกล้จะสิ้นปีแล้ว
ค่ะ
ครับนะปกติมันก็ปีต่อปีใช่ไหมฮะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ใกล้จะสิ้นปีแล้วก็ก็พอปีใหม่
อืม ปีใหม่อาจจะต้องรีเซ็ตใช่ไหมคะ
มาเนี่ย
ถ้าพูดแบบนี้
ครับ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 ก็
อ่า
แต่แต่ว่า มาตรการนี้ก็จะส่งผลดีในแง่ของคนที่ยังไม่มีใบ
ค่ะ ค่ะ
อนุญาตให้พกพาอาวุธปืน
ค่ะ
ว่าว่าก็ไม่ต้องไปยื่นขอหรอกเพราะว่า ท่านผู้ว่าการจังหวัดเนี่ย ท่านได้รับหนังสือสั่งการแล้วก็ ก็ก็ท่านก็คงไม่พิจารณาอนุญาตให้แล้วนะครับ
ค่ะ ไม่ไม่มีต่อไม่มีอะไรแล้วต่อไปนี้
ไปยื่นก็ ฮ่าฮ่าฮ่าครับใช่ครับ